สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลและมีเกมที่น่าสนใจเป็นการชิงโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันโดยตรงครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้เลสเตอร์ต้องการชัยชนะครับเพื่อได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับถ้าหากแพ้นะครับหรือเสมอโอกาสที่จะได้ไปเล่นแค่ยูโรปาลีกครับโดยเกมนี้ทางด้านของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับจะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะสามประสานแนวรุกฮาวิบานโยเซ่เปเรสและเจมี่วาร์ดี้ครับที่กำลังนำดาวซัลโวอยู่ในเวลานี้ ยี่สิบสาม ประตูด้วยแต่ฟอร์มหลังสุดของพวกเขาครับบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์สาม แนวรับมีปัญหานะครับและผลงานในการรีสตาร์ทกลับมาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเจอกับปีศาจแดงของโอเล่กุนนาร์โซชาครับสะดุดมาสองนัดครับตั้งแต่ตกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับล่าสุดในลีกก็เล่นในบ้านเสมอกับเวสต์แฮมหนึ่งต่อหนึ่งแต่พวกเขายังอยู่อันดับสามของตารางครับเกมนี้ต้องการแค่เสมอครับจะการันตีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนตัวผู้เล่นของโอเล่กุนนาร์โซชาไม่มีปัญหานะครับบรูโน่เฟอร์นันด์ปอป็อกบาพร้อมประสานงานในแดนกลางครับส่วนสามสารแนวรุกครับเมสันกรีนวูดมาคัสแรดฟอร์ดและอองโตนี่มาร์เซียลพร้อมลงหน้าตะข่ายสถิติการเจอกันครับสิบนัดหลังสุดในลีกปีศาจแดงไม่เคยแพ้กับเลสเตอร์เลยครับไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนและสามนัดหลังสุดชนะรวดด้วยครับผมมองว่าเกมนี้แมนยูเล่นง่ายกว่านะครับแล้วก็โอกาสเสมอสูงแต่ถ้าจะมีผู้ชนะผมมองว่าปีศาจแดงมีโอกาสมากกว่าผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Yeah.